กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาค่ะ หลังจากดาวพิมพ์ทองค่ะ อดีตคนรักของหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ได้ออกมาโพสต์ IG Story ค่ะ ด้วยถ้อยคำเดือดจัดว่าไอ้ควายค่ะ พร้อมภาพหมายเรียกจากตำรวจสน.ทองหล่อ ก่อนที่เจ้าตัวจะลบภาพออกไปค่ะ แต่ก็มีคนตาไวค่ะ แอบแคปมาได้ โดยข้อความในหมายเรียกค่ะ ระบุว่าพอร์ช ศรัณย์ฟ้องร้องดาวพิมพ์ทอง ในคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ และมีกำหนดให้ปากคำในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ โดยก่อนหน้านี้ค่ะ หนุ่มพอร์ชก็เคยได้เข้าแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทกับเพจและเกรียนคีย์บอร์ดค่ะ พร้อมโพสต์ภาพบาดแผลเป็นที่มือค่ะ โดยบอกว่า 1 ปีผ่านไป ผมปล่อยผ่านทุกอย่าง ไม่เคยพาดพิงใครให้เสียหาย แต่สำหรับบางคนไม่ยอมจบ ตัวเองไม่กล้าออกหน้าก็ไปปั่นคนอื่นให้ออกมาแทน ให้โดนคดีแทน ผมบอกเลยคุณไม่รอด จบกันในศาลแล้วกัน คนอื่นต้องเดือดร้อนเพราะคุณ ภาพและเสียงครบความจริงเมื่อปีที่แล้ว งานนี้ก็คงต้องรอดูกันแบบยาวๆค่ะ ดูท่าว่าจะไม่ได้จบลงกันง่ายๆค่ะ